ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ ดวงดาวตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ไปจนถึงดาวพระเกตเลยนะครับ จะเป็นลักษณะละเอียดกันเลยทีเดียวนะครับนะ ชาวราศีมีนจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ดาวพระราหูย้ายไปแล้วนะ แสดงว่าเรื่องการเงินการทองเนี่ยโอเคขึ้นเลยล่ะนะ เอาละในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุนะครับ ตนุก็คือตัวเรานั่นแหละนะ ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับ ก็ว่ากันไปนะ ถ้าในพื้นดวงเรามีดาวที่ดีตั้งรับก็ถือว่าให้คุณ ถ้าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวไม่ดีตั้งรับมาจากภพเรือนแย่ๆ อันนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะ อีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีธนูนะครับ เราจะเรียกว่าภพ กัมมะที่แปลว่าความรับผิดชอบ การงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ การงานต่างๆเนาะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ก็ยังคงดีเหมือนเดิม เพราะว่าตนุรักของเรานะ วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนะครับลัคนาราศีมีนดาวประจำตัวเราเรียกว่าตนุรักษ์ เมื่อตนุรักษ์ไปอยู่ในเรือนของการเงิน นะครับ ก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยจะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการเงิน เราจะแอคทีฟเกี่ยวเรื่องของการเงินนะ มีแต่ลักษณะของการคิดว่าทำไงถึงจะมีรายได้การเงินการทองเพื่อ ให้ตัวเองประสบผลสำเร็จนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะนะ และดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย ก็จะเป็นโชคของราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเอง แล้วโชคแบบดาวพฤหัสก็จะเป็นในเรื่องของความรู้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้โอกาส นะในเรื่องของการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆ อันนี้ถือว่าดีนะ อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกภพการงาน เขาเรียกว่ากรรมะเนาะ กรรมะไปกระดุมพระเนี่ยก็แสดงว่านะครับงานเราเองเนี่ยจะได้งานที่เราถูกอกถูกใจ นะ เราจะได้งานที่เรามีความรู้สึกว่าทำแล้วคุ้มค่านะ อาจจะเงินเดือนมากขึ้น หรือทำงานในที่ที่เราชอบนะ หรือเราใช้วิชาความรู้นะครับ ทำงานในลักษณะต่างๆที่เราถนัดนะครับ ได้หมดนะ ไม่ได้เสียหายอะไร ถือว่าดีนะครับ และยิ่งตอนนี้ดาวพระราหูได้ทำการยกย้ายออกไปแล้วเนี่ย ก็เท่ากับว่านะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่งแสงเต็มๆเลยนะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ที่เล็งเข้ามาเนี่ย นะเขาเรียกว่าพฤหัสเพนพอพฤหัสเพนลักษณะประมาณนี้ส่งผลนะให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับมีไอเดียมีจินตนาการหรือคิดเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมากขึ้นนะและเรื่องของงานก็คิดถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆบางคนเนี่ยนะโอ้โหทำงานหลายอย่างเลยนะก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยแหละครับถือว่าดาวพฤหัสนะครับได้แสงนะแล้วก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนหลายๆท่านนะครับเริ่มที่จะพัฒนาหรือก่อร่างสร้างตัวนะครับเพื่อตัวเองเนี่ยมีรายได้หรือการเงินการทองที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะเจองานที่ถูกใจคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานหรือคนจะอยากยกย้ายงานไปทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่มีเกณฑ์ที่จะเป็นในลักษณะที่ดีนะครับตอนนี้ก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีนะครับเขาเรียกว่ามหัทโนแห่งฤกษ์นะแต่เอาละอาจจะมี องศาถอยหลังบ้างเพราะดาวพฤหัสเนี่ยตอนนี้เขาเดินถอยหลังอยู่ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความลังเลในลักษณะต่างๆนะเท่านั้นเองนะครับเอาละนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภพอลิเนาะอลิเนี่ยมันแปลว่าอุปสรรคนะครับหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ท่านก็คงอยู่สองราศีเหมือนเดิมนะความอึดอัดใจอึดอัดใจเรื่องอะไรนะก็ปรากฏว่าอึดอัดใจเรื่องคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะนานไหมก็หนึ่งถึงสิบเจ็ดเท่านั้น นะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับก็มีเกณฑ์นะฮะที่จะมีปัญหานะครับกับคู่ครองคู่สัญญาคู่รักนะหรืออาจจะเป็นช่วงที่ชั่งใจเอ๊ะคนเข้ามาเยอะแยะเราจะคบใครดีหรืออะไรยังไงนะเป็นลักษณะ ออกแนวประมาณช่างเลือกนิดนึงที่ว่าช่างเลือกก็เพราะว่าบังเอิญเนี่ยดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนท่านเป็นเกษตร นะก็เลยส่งผลให้เรามีช้อยเยอะเข้ามานิดนึงนะแล้วก็เลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือเป็นช่วงที่เราคัดกรองมากกว่านะเกี่ยวเรื่องของความรักแต่แน่นอนครับในเมื่ออลิไปอยู่ในเรือนของปัตตนิก็แสดงว่าบางคนคู่ครองก็อาจจะมีปัญหา นะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้หรือเขามีเรื่องเครียดนะครับหรือเขามีศัตรูก็ได้นะอันนี้ก็เรื่องของเพศก็สำคัญนะสำหรับเพศชายก็คำพยากรณ์ นะอาจจะเป็นลักษณะมีปัญหาคู่สัญญาแต่ถ้าเกิดเป็นเพศหญิงก็อาจจะว่าทุกข์ใจว่าแฟนเราอาจจะมีปัญหาเรื่องราวต่างๆอาจจะไม่ได้ถึงตัวเราโดยตรงนะแต่ว่าแฟนเราอ่ะอาจจะไปมีเรื่องมีเล่าหรืออาจจะมีเรื่องทุกข์ใจนะออกเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกัน นะก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ยเสวยฤกษ์ดีเขาเรียกภูมิปโรแห่งฤกษ์เป็นเรื่องแห่งความมั่นคงนะวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเข้าเทสาตรีนะครับก็เป็นฤกษ์ท่องเที่ยวเดินทางนะครับอยู่ไม่ติดที่หรือฤกษ์สัญจรนะครับวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเอ็ดอันนี้ให้คุณนะจะเข้านวางปู่เอกจะเคลียร์อะไรหรือทำความเข้าใจหรือตกลงอะไรกันอาจจะมีการเคืองกันเนี่ยเนี่ยช่วงแปดถึงสิบเอ็ดเนี่ยคุยได้นะครับถือว่าอกถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละนะครับเอาละหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศี เจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนของภพมรณะในราศีตุลนะกฎเกณฑ์นะครับภพเสียไปอยู่ในภพเสียนะก็แสดงว่าศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปศัตรูจบไม่มีปัญหาแต่มีเงื่อนไขว่าอย่ามีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในราศีตุล นะภพเรือนเสียก็เสียไปแต่ว่าดาวอริไปเจอกับดาวไหนมันก็จะทำให้ดาวนั้นน่ะเขาเรียกว่าหม่นหมองหรือมีปัญหานะครับหรือทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นได้เช่นกันนะก็ทั้งนี้ต้องรู้ว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับถ้าเป็นดาวโล่งๆโจ้งๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดมีดาวอะไรตั้งรับก็จะมีปัญหาได้เช่นกันก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีตุล นะครับก็จะส่งผล นะเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกียรติพออยู่ในเรือนมรณะก็แสดงว่าจะถูกลบหลู่เกียรติหรือคนไม่เกรงใจเบาสุดก็คือปกครองคนแล้วเขาไม่เชื่อนะหรือเอาแบบง่ายๆเลยนะไปไหนมาไหนแล้วเรามีความรู้สึกคนไม่ให้เกียรติเราอะนะไม่ยกมือไหว้อย่างเงี้ยโหเป็นเดือดเป็นร้อนเลยที่นี่นะเอาเนี่ยมันเล็กน้อยเท่านั้นแหละนะบางทีเขาลืมไงก็ไปผูกโกรธเขาว่าเขาไม่ให้เกียรติอย่างงู้นอย่างนี้มันเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองนะแต่ขอให้รู้ว่ามันเป็นอิทธิพลของดวงดาวเท่านั้นนะหรือไปจอดรถนะครับแล้วก็โดน คนเขามาไม่ให้การต้อนรับหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะฉุนเฉียวได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าจะมีปัญหาเพราะเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยที่จะสร้างให้เกิดศัตรูเนี่ยก็เนี่ยแหละให้ลดลดหน่อยนะจะได้ไม่มีปัญหานะสำหรับชาวราศีมีนดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีตุล เข้าไปในวันที่สิบแปดจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เข้าเทสาตีนะครับก็เป็นฤกษ์นะครับสัญจรนะวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเข้าเทวีนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นฤกษ์ที่ดีก็แสดงว่าถ้ามีเรื่องอะไรยังไงก็ไม่หนักหนานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้านะวางพิษไม่ไม่ได้เจออะไรที่มันร้ายแรงนะก็สามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆมันได้แต่ต้องใช้สตินิดนึงนะแต่ก็น่าจะใช้ได้แหละเพราะว่าพฤหัสเพนน่ะนะครับก็ถือว่าโอเคอ่ะต่อไป เรามาดูดาวการเงินกันนิดนึงนะดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็คือดาวพระอังคารเนี่ยแหละเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะ ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะก็หมดโปรแล้วนะครับนะหนึ่งถึงสองเนี่ยยังโอเคนะแต่หลังจากนั้นไม่ดีแล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สามเนี่ยนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยนะครับเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเรียกหมดโปรแล้วนะคือการเงินการทองมีปัญหาแล้วนะเราจะเรียกว่ากระดุมพระ ไปอยู่ในเรือนของมรณะ นะครับก็แสดงว่าตัวเราเองจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะทีนี้เนี่ยจะโดนเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ นะถ้าตั้งรับดีก็ไม่มีปัญหามากนะแต่ถ้าเกิดว่าเจอดาวคู่ศัตรูเจอดาวที่แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้ปวดหัวกันเลยทีเดียวนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังและก็มีอีกนิดนึงนะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับในกฎเกณฑ์เนี่ยของวิชาโหรเนี่ยถ้าตกภพมรณะเนี่ยเขาเรียกเป็นพินทุบาทเลยนะเพราะว่าดาวอังคารให้นึกสภาพนะเป็นนักรบอ่ะ เป็นนักรบเป็นนักต่อสู้แต่นักรบที่หมดแรงอ่ะลองคิดดู นะหรือเอ่อเขาเรียกว่า คนเขาเลยไม่ไม่เห็นหัวเนี่ยนะหรือคนเขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าอะไรประมาณนี้ก็เอารัดเอาเปรียบนู่นนี่นั่นนะอารมณ์เหมือนเราแบบกลั่นแกล้งคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ยเวลาดาวอังคารตกภพมรณะมันจะอ่อนยวบเลยนะนะช่วงนี้นะครับก็ต้องพยายามอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะแต่ว่ามันจะเสียหายเรื่องเงินนั่นแหละนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภะ สุภะมรณะก็ช่วงนี้จะ ทำอะไรยังไงมันจะไม่ได้ดังใจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองการปกครองการเข้าหาการขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือมันจะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหมดเลยนะครับก็คือตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะ แล้วคำว่าสุภะตกมรณะเนี่ยยังหมายถึงคนอิจฉาริษยานะครับหรือคนไม่หวังดีนะครับแล้วก็คนกลั่นแกล้งในลักษณะต่างๆเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพก็มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะที่เรานับถือคุณพ่อคุณแม่นะออกได้หลายอย่างนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับสุภาพตกมรณะเนี่ยก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับแล้วก็ไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนอลินะก็แปลว่าอุปสรรคอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยเขาก็หันษาล่ะนะมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะแต่ก็ไม่ต้องกลัวอย่างที่ผมบอกไปว่าด้วยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสติถ้าเรามีสติเราสามารถผ่านพ้นได้นะครับดาวพระอังคารเนาะที่อยู่ในราศีตุล สี่ถึงสิบสอง เข้าเทสาตี สิบสามถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยเข้าเทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบหกเท่านั้นเองที่เข้านวางพิครุฑพิครุฑเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของลม นะครับลมตีขึ้นตีลมลื่นล้มนะถ้าเป็นในเรื่องของภัยพิบัตินะก็จะเป็นในเรื่องของลมฝนพายุนะดินถล่มนะอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าคำว่าพิษคุดเนี่ยนะครับบางทีลมมันมาเยอะใช่ไหมมันก็หอบฝนมาด้วยพอฝนมาปุ๊บพอไปโดนพวกดงพวกดินมันก็ทำให้นะครับ ไม่ค่อยจะโอเคได้เหมือนกันนะก็ช่วงนี้พิษคุดค่อนข้างจะเยอะนะก็ลองสังเกตว่าเอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าภัยพิบัติต่างๆเนี่ยที่เกิดในโลกเลยเนี่ยนะก็จะสาเหตุมาจากลมฝนพายุเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อย นะครับอ่ะนะ ก็นะครับจุดที่ให้คุณนะฮะจะเป็นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะจะเข้านวางปุเอกช่วงนั้นจะทำอะไรยังไงถือว่าให้คุณอยู่แต่ว่าให้คุณในตอนที่นะครับเข้าภพมรณะเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะก็ทำให้แค่ประคองและรอดตัวได้เท่านั้นเองแต่ว่าจะให้แบบปังปุริเยเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะเอาล่ะต่อไปเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์การศึกษา นะวงศาคณาญาติก็ได้ ในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองเพศตรงข้าม นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดไม่มีปัญหาอะไรนะเขาเรียกเป็นเกษตราธิบดีมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ข้ามภพข้ามชาตินะครับมีเกณฑ์ที่จะได้คู่สัญญาที่ดีนะไอ้มุมดีก็คือดีตามดาวพุธนะแต่ไอ้มุมเสียก็เสียจากพระอาทิตย์นะต้องต้องแยกกันนะนะครับเพราะว่าดาวทุกดวงเนี่ยเขามีอำนาจมีศักดิ์และสีของแต่ละบุคคลนะเราจะไปลดหรือเราจะไปตัดทอนอ่ะอันนี้ไม่ได้นะดาวใครดาวมันนะครับนะบทให้ผลดีก็ให้ผลดีบทให้ผมเสียเราก็ระมัดระวังเท่านั้นเองแน่นอนครับการที่ดาวพระพุธกลับบ้านตัวเองนะครับในรอบหนึ่งปีนะครับก็จะอยู่สักประมาณเดือนนึงนะถ้าไม่มีการเดินหน้าถอยหลังนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ให้คุณนะครับการที่ดาวพระพุธเป็นเกษตรเราจะโดดเด่นในเรื่องของคำพูดวาจานะครับหรือการสื่อสารในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าให้คุณนะครับถือว่าดีนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกพันธุพันธุไปปัตตนินะก็จะเป็นช่วงที่ เราสามารถร่วมหุ้นร่วมทุนกับญาติกับพี่น้องได้นะครับหรือร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานในลักษณะต่างๆในที่ทำงานก็ได้เพราะว่าคำว่าพันธุยังหมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราด้วยนะที่ทำงานก็ถือว่าใช่ปัตตนิก็แปลว่าร่วมมือไงและเราก็อาจจะร่วมมือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานดีลงานกันคุยกันอะไรกันก็ว่ากันไปและเป็นเกษตรอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะในมุมดีเนี่ยผมมองว่าดาวพระพุธนี่ให้คุณอยู่นะแต่ก็นะครับถึงแค่นะครับหนึ่งถึงสิบสี่เท่านั้นนะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยจะโอเคละนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีกันนะครับก็หนึ่งถึงสิบสี่ หนึ่งถึงสามเนี่ยโจโลเลิกนะเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงไหวพริบปฏิภาณสี่ถึงสิบเนี่ยเข้าภูมิปโรแห่งเลิกเลิกแห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเข้าเลิกเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่เลิกสัญจรจุดที่ให้คุณเลยจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเก้าถึงสิบนะครับสำหรับดาวพระพุธจะให้คุณในเรื่องของการเจรจาการเข้าหาหรือสัญญาหรืออะไรก็ว่ากันไปนะจะโดดเด่นหน่อยอันนี้ถือว่าดีนะหลังจากนั้นก็หมดโปรแล้วครับ นะครับดาวเจริญคู่ครองตกภพมรณะ นะก็ตามความหมายนั่นแหละนะแฟนแฟนทำอะไรแฟนทำให้เสียใจเสียใจเรื่องอะไรตามอาทิตย์ไปสร้างหนี้ให้ สร้างเรื่องให้สร้างปัญหาให้ นะครับแล้วก็แฟนนะครับไปเจอดาวอังคารช่วยเรื่องเงิน อุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องเงิน ช่วยใครอ่ะก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเนี่ยคุณมีดาวอะไรนะก็นะช่วยเรื่องนั้นแหละนะจะดีไม่ดีก็ตัววัดเลยก็คือเป็นกาลกินีไหมถ้าเป็นกาลกินีคือช่วยแล้วเราลำบากแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีแล้วแล้วเงินเราเหลือเยอะอ่ะช่วยก็ไม่เป็นไรนะก็หลักๆแล้วก็ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคนะนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองตกภพมรณะส่วนใหญ่แล้วชาวราศีมีนถ้าจะมีปัญหาก็อาจจะเป็นในเรื่องของปากเสียงเท่านั้นนะครับไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือหรอกนะเพราะดาวอังคารเนี่ย <laughs> นะเป็นพินทุบาทอยู่นะพอเป็นพินทุบาทเนี่ยมันไม่ค่อยใช้ความรุนแรงเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นเรื่องของวาจาปากกล้าเท่านั้นเองเวลาพูดอะไรเงี้ยเพราะว่า ดาวพระพุธกับดาวพระอังคารดาวพระอาทิตย์เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยวาจานี่อร่อยอร่อยเลยเนี่ยนะครับวิ่งกันให้พลาดเลยเนี่ยนะครับนะสวนสัตว์ต่างๆนี่มากันตึมเลยนะครับนะก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังกันนึงครับก็ระมัดระวังคำพูดคำจาการสื่อสารนะครับเป็นดีที่สุดนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะพันธุมรณะก็บ้านแตก <laughs> นะถ้าเกิดทะเลาะกันมากๆนะก็ถึงขั้นเลิกลากันได้นะครับแต่ก็อยากให้อดทนดีกว่าเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเล็ก นะจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบแบบบึ๊บขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจเท่านั้นเองนะแต่ถ้าทนได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงาน นะก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะเพราะว่าพันธุเนี่ยที่ผมบอกไปว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราตกมรณะก็อาจจะเคืองกันในระดับสายงานอะไรก็ว่ากันไปถ้าเป็นในเรื่องของหลักทรัพย์ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคนอื่นเขาเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ นะหรือของเสียของซ่อมรถเสียรถซ่อมอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไปได้ นะครับถ้ารถเราไม่ค่อยดีนะฮะก็นั่งแท็กซี่ไปดีกว่า นะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเดี๋ยวไปเสียนู่นเสียนี่นะ ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับนะเอาล่ะนะครับตอนที่ดาวพระพุธนะครับท่านสถิตอยู่ ในราศีตุลก็คือวันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา เที่ยงวันสิบสามนาทีนะสิบห้าถึงสิบแปดเข้าเทสาตีนะเลิกอยู่ไม่ติดที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเข้าเทวีเลิกนะเลิกสะดวกสบายเลิกนางพญานะจุดที่ให้โทษก็จะเป็นในวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสามนะช่วงนั้นติดพิษครุฑนิดนึงนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบห้าเราจะเข้านวังปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮง นะวันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะเข้าเพชฌฆาตเลิกก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะก็นะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพอสมควรนะชาวราศีมีนนะเพราะว่าดาวกองกันอยู่ในเรือนภพมรณะเยอะไปนิดนึงนะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหน่อยนะครับ เอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเจ้าเรือนมรณะเลยนะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะไปอยู่ไหนล่ะปรากฏว่าไปอยู่ในราศีสิงห์ นะทั้งเดือนเลยไม่ไปไหนเลยนะมรณะก็เศร้าโศกเสียใจอริก็เศร้าโศกเสียใจเรื่องของอุปสรรคต่างๆในชีวิตเศร้าเสียใจนะครับเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะถ้ามีดาวดีก็เบานะถ้ามีดาวไม่ดีอันนี้มันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับจะทำให้เกิดปัญหาในลักษณะต่างๆได้เช่นกัน นะแน่นอนครับนะถ้ากฎเกณฑ์ภพเสียอยู่ในเรือนของภพเสียก็ถือว่าโอเคมรณะไปอริศัตรูไม่มีศัตรูหมดไปศัตรูจบไปในกรณีที่ในพื้นดวงเดิมคุณไม่มีดาวอริมรณะวินาศเลยนะแล้วไม่มีกาลกิณีสัมพันธ์ถึงนะอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่า มีดาวที่ภพเรือนสีเสียหรือการกินียังไงก็ต้องโดนนะครับเกี่ยวเรื่องของ นะครับปัญหาต่างๆที่ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะสหชะไปอยู่ในเรือนอริก็ระวังมีปากเสียงนะครับกับพี่น้อง มีปากเสียงกับเพื่อนฝูงมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ระมัดระวังภัยพิบัตินะครับต่างๆที่เกิดจากสังคมนะตามลักษณะวิถีชีวิตของเราเนี่ย นะครับบางคนก็ถูกพวกแก๊งมิจฉาชีพ call center หลอกโอนเงินอะไรประมาณนี้นะหรือชวนไปเล่นแชร์นะที่ไม่ค่อยจะโอเคนะหรือเป็นลักษณะอะไรก็สุดแท้แต่นะที่เป็นภัยที่เกิดจากสังคมนะครับก็มีโอกาสที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะ เพราะอย่าลืมว่าชาวราศีมีนตอนนี้หาเงินนะ ตนุรักไปอยู่ในเรือนการเงินและอะไรที่เป็นช่องทางเราก็เอาหมดอ่ะมันก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังถ้าเรามีสติก็ไม่มีปัญหาครับสามารถผ่านพ้นไปได้เพราะว่าดาวพวกนี้ท่านเป็นดาวเล็กนะท่านเดินไวอ่ะนะเดือนนึงก็เปลี่ยนราศีแล้วไม่ใช่เหมือนแบบพวกดาวที่แช่นานๆนะครับนะก็ถ้ามีอะไรยังไงก็อดทนไว้นะอย่าใช้ความโลภนำทางก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีสิงห์ นะครับหนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยเข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ขอฤกษ์เข้าหาสิบแปดถึงสามสิบเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่สามสิบเอ็ดเข้าโจโลฤกษ์ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดนี่เข้านวางดีเลยนวางปุเอกนะนะครับทำอะไรไงช่วงนั้นดี นะแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะครับก็เข้านวางปุเอกรอบหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ดีในภพเสียเนี่ยผมก็แนะนำให้เอาตัวรอดธรรมดานั่นแหละแต่ว่าถึงขั้นไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับก็จะเข้านวาง พิษครุฑนะก็เป็นจุดที่เรานะครับต้องระมัดระวังสังเกตนะฮะว่าพิษครุฑค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลมลื่นล้มและอุบัติเหตุต่างๆเนาะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนาะที่แปลว่าราบรื่นสะดวกโยธินรายได้สองรายได้สามนะก็แน่นอนครับก็ยังคงตกภพวินาศเหมือนเดิมนะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับไปสถิตอยู่ในเรือนของวินาศนะลาภะก็แปลว่าราบรื่นเนาะพอวินาศก็ไม่ราบรื่นแล้วนะจะทำอะไรยังไงก็จะติดติดขัดขัดเนาะบางคนก็เสี่ยงโชคก็ไม่ค่อยจะมีโชคสักเท่าไหร่ นะครับบางคนก็ถูกบิดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับถูกคนทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวอึดอดทนเนาะ พอไปอยู่ในเรือนวินาศก็ส่งผลให้ไม่อึดไม่อดทนนะก็ออกอารมณ์แบบจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะแล้วก็เล็งกับดาวพระศุกร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับก็จะสูญเสียเกี่ยวกับในเรื่องของลาภผลนะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีนะครับพิจารณาให้รอบคอบนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะหนักหรือจะเบาเนี่ย นะครับก็ต้องดูที่ว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับแล้วถ้าเกิดไม่ได้เป็นกาลกินีก็จะเบาแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้จะยุ่งหน่อยเพราะว่าตอนนี้ดาวพระราหูท่านย้ายแล้วนะครับก็คือจะถึงตัวแล้วนะครับปัญหาต่างๆยุ่งยุ่งวุ่นได้เช่นกันก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังนะครับก็พยายามอย่าให้ใครยืมเงินนะครับอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะเพราะว่าคำว่าลาภวินาศเนี่ย มันแปลว่ายุ่งยุ่งวุ่นนะหรืออะไรที่เราเคยได้มันก็ทำให้เราไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังดาวพระเสาร์เนี่ยตอนนี้ก็ยังคงเดินถอยหลังเหมือนเดิมเราเรียกว่าพักองศา นะแล้วก็เสวยเทสาตีนะดาวเสาร์ที่พักองศานี่ถือว่าแรงที่สุดแล้ว นะในบรรดาดวงดาวนะเวลาเจอดาวอะไรยังไงเนี่ยมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะอ่ะนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับต่อไป เดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูนะครับดาวที่เรารอคอย นะดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ วินาศก็แปลว่าเสียหายนะครับแล้วก็แปลว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับในลักษณะต่างๆนะกักขังจองจำ นะครับก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยเงินทองเนี่ยไม่เหลือเลยก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงิน นะเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะเขาเรียกมอดสัตวาอะไรประมาณนี้แหละ นะก็เงินกงเงินเก็บกระจัดกระจายล่อหลอนะเราผ่านแล้วนะ สิบแปดเดือนได้เวลาไซโยนาระแล้วบายบายกันสักทีราหูออกไปสักทีนะต่อไปการเงินการทองของชาวราศีมีนเนี่ย จะดีขึ้น นะครับเพราะความวินาศไม่มาถึงเงินเราละนะจะไปถึงเรื่องอื่นแทนก็ไปถึงเรื่องอะไรก็ปรากฏว่าหลังจากที่ยกย้ายราศี นะท่านก็จะเข้ามาในวันที่สิบเจ็ดตุลา นะครับเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีเสวยสมโนฤกษ์นะเข้านวามปุเอกอันเนี้ยไม่น่ากลัว ต้องบอกอย่างนี้นะเขาเรียกว่าราหูพระโพธิสัตว์ เนาะแล้วตอนเข้ามาเนี่ยก็เข้านวางปู่เอกด้วยแล้วเข้าสมโนฤกษ์ด้วยเขาเรียกเป็นฤกษ์นักบวกฤกษ์ใจดีนะจะไปแสดงผลนู่นน่ะตอนที่เข้าเพชฌฆาตฤกษ์นู่นน่ะตอนที่เข้านวางพิษนู่นแหละเนาะก็นู่นน่ะอีกหลายเดือนเลยทีนี้เนี่ยในมุมมองผมนะผมมองว่าไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่นะด้วยท่านเข้ามาฤกษ์ดีนะแต่เอาล่ะมันก็ต้องมีบ้างสำหรับคนที่ มีดาวไม่ดีตั้งรับดาวเจริญอริมรณะวินาศตั้งรับนะในราศีมีนหรือเจอดาวการกินีส่งกระแสถึงอ่ะมันก็ต้องมีบ้างนะที่จะยุ่งวุ่นวุ่นนะแต่ถ้ากับไทยที่ไม่มีเลยนะเป็นเรือนว่างเปล่าอันนี้ถือว่าโชคดีแล้วนะก็จะไม่ได้เจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทีนี้นะครับหลายๆคนเขาก็กลัวว่าเออราหูมาทับลัคจะเกิดเรื่องอะไรก็ปรากฏว่าถ้าราหูทับลัคเนี่ย สิ่งแรกเลยจะตามใจตัวเองเยอะไปหน่อย นะครับส่วนที่สองเลยก็เวลาคิดหรือตัดสินใจอะไรจะเร็วเพราะราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลม นะราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาทีนี้จริตบางคนเนี่ย นะครับก็ถ้ามีใจใฝ่ไปทางเรื่องของอบายมุขหรือใฝ่ไปเรื่องของการพนันอันนี้จะยุ่งนะอันนี้น่าเป็นห่วงนะแต่สำหรับคนที่ใฝ่ธรรมโอ้ดี นะถ้าเป็นคนใฝ่ธรรมเพราะว่าคำว่าลุ่มหลงไงและลุ่มหลงในธรรมะเนี่ยบางคนก็อยากจะนิพพานบางคนก็เข้าวัดอะไรประมาณนี้นะในมุมดีมันก็มีอยู่นะอย่างคำวินาศเนี่ยจะแปลว่าวินาศมาทับลักนะห่างไกลจากคนอื่นหลีกเล่นปฏิบัติธรรมฝึกจิตอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นในมุมดี นะแต่ถ้าเกิดว่าในมุมเสียมันก็มีอยู่เพราะว่าเราอาจจะเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าท่านเนี่ยอยู่ตรงนี้ถึงสิบแปดเดือนก็ต้องดูที่ว่าการกินีส่งกระแสถึงเมื่อไหร่ นะหรือดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศมากระทบกับพระราหูเมื่อไหร่ถึงจะเกิดเรื่องเกิดราวเกี่ยวเรื่องของความวินาศอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าโดยภาพภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าพระราหูเนี่ยที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยราหูพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรสักเท่าไหร่นะครับจะส่งผลไปในเรื่องของ มูก็ได้เหมือนกันหรือฝึกจิตหรือด้านศาสนาจะมากกว่ามันจะไม่เหมือนกับราศีอื่นเนาะแล้วแสดงผลร้ายนู่นเลยก่อนท่านจะย้ายเลยตอนที่เข้านวางลูกที่สองนู่นนะหรือเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นู่นนะตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะถือว่าเป็นพระ พระราหูที่ดีนะครับผมมองอย่างนี้นะนะครับอ่ะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความลุ่มหลงเท่านั้นเองนะถ้าจริต ของเราเนี่ยไม่ได้ไปทางเรื่องของอบายมุขหรือการพนันเนี่ยก็ปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับบอกกล่าวพระราหูนิดนึงนะถ้าเรา ได้พระราหูที่ดีเป็นทักษะที่ดีก็ขอพรเลยจะขออะไรก็ขอไปแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเราบังเอิญเจอการกินีหรือเจอดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศก็บอกท่านหน่อยว่าเออปีเนี้ย พระราหูเนี่ยเจอดาวอรินะมรณะนะวินาศนะก็ขอให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นก็แค่นี้แหละนะครับก็จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับนะนะครับเอาละนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูพระเกศเนาะ พระเกตเนี่ยอยู่ในราศีเมถุนนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนของพันธุนะเขาก็จะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของสมาธิความเชื่อศาสนานะครับนะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับดาวพระเกตอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็ถือว่าจะเกี่ยวเรื่องของความเชื่อเนี่ยอันนี้ถือว่าเต็มแต่ว่าช่วงเนี้ย นะครับก็ดาวท่านเดินสวิงนิดนึง นะเพราะว่าดาวพระพุธเองท่านก็ตกภพมรณะ นะไอช่วงที่ตกมรณะเนี่ยจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะแต่ไอตอนที่หนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยไม่มีปัญหาหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยไม่มีปัญหาแต่หลังสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระเกตเนี่ยจะไปอยู่ในภพมรณะมันก็จะส่งกระแสถึงดาวหลายๆดวงนะก็จะทำให้ยุ่งวุ่นวายพอสมควรแหละนะก็หาโอกาสแผ่เมตตาบ่อยๆนะถ้าเรา ท่องคาถาที่เกี่ยวกับเรื่องของการแผ่เมตตาอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้หนักกลายเป็นเบาได้เนาะนะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับดาวพระเกตนะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะหนึ่งถึงยี่สิบสองเข้าเทวีฤกษ์ถือเป็นฤกษ์ที่ดี นะหนึ่งถึงสามเนี่ยเข้านวามปุเอกเลยนะครับถือว่าให้คุณเลยจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเกี่ยวพระเกตให้คุณนะยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเลิกเทสาติก็เลิกท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่เลิกสัญจรนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ